อ่า มีทำอะไรคะ กินลูกชิ้น เอาตีลูกชิ้น รถ
ข้าแต่แม่ที่นั่น
ฉันไม่อยากเชื่อเลย
แล้วทำไมถึงกลับมา
อะไรบางอย่างเรียกสติฉันคืนมา หัวยังมีบนอย่างเลยนะ และนี่ก็คืออาณาจักรของฉัน ถ้าฉันไม่ได้เป็นคนตกใจ
ฉันเห็น
แต่มันอันตรายนะ
อันตราย เขาหัวเราะใส่หน้าอันตราย
ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย ชิโมน คุณย่าทำอะไรที่นี่เนี่ย มารู้หมายหลับใช้ เราจะสู้กับอาของเจ้าเพื่อที่นี่เหรอ
เดี๋ยวก่อน
ใช่
กินอะไรกินอะไร
นี่คือบ้านของฉัน
มานี่สิมาตรงนี้
เป็นว่าถ้ามีความหมายกับเธอเราจะช่วยถึง
ฮะ ดื้อ ดื้อมาก กินอะไรอยู่หนูกินอะไรอยู่ลูกชิ้นพูดสิลูกชิ้น เดเด
หมาน่ะ เกลียดหมาน่ะ
ไม่เอานั่งนั่งนั่งที่
ฉันอยู่ในห้องนะ เฮ้ย เอาเลยชิโมนเราไปหาทางล่อมันไปทางอื่น จะให้ใส่ผ้าคีริ้ว
หมดแล้วนะข้าวอ่ะ
ถ้าอยากกินเนื้อที่อร่อยจริงคอยลองดูบ้างอร่อยมากเลยแล้วไม่เลย
อ่ะบะแบบ
จะได้เปิดเข้ามา เต้เข้ามา ยับยับ กินเต้ ยับยับยับ หมูตัวใหญ่ ฉันเป็นผีอ้วนกลมเฮ้ย ลาล่า ไปหาแม่ฉันแล้วปลุกระดมพวกนายสิงฉันจะหาสกา
อะไรยุงกัดเหรอ ก็ใช่ ภรรยาแล้วยังกัดอีกเหรอ โอ้ ยินไม่เกาแล้วไม่เกาแล้วมีแต่แผลนะที่ขาน่ะ
เนื้อของเจ้าไปไหน ทำไมไม่ทำมาที
จ้าไม่มีเนื้อให้ล่าฝูงสัตว์ทิ้งสิ่งแล้ว
อ้าวพวกเจ้ามือแต่ที่เกียจสิ
จบสิ้นแล้ว ไม่มีอะไรเหลืออีกเลย